สวัสดีครับ พบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่นะครับได้มาอัปเดตทุเรียน ที่ปลูกในสวนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สอง เดือนพอดีนะครับ นี่ครับทุเรียน หมอนทองครับที่สวน มีระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็มี ต้นทุเรียน ที่ได้ปลูกมาดูพัฒนาการของเขานะครับ ทุเรียน ที่ปลูกไว้ สอง เดือนแล้วนะครับนี่ครับ เริ่มที่จะตั้งต้นได้แล้วนะครับ ใบก็ สดชื่นดีนะครับไม่มี ร่องรอยแห่งการที่จะ ตายหรืออะไรนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ คือผมไม่ได้อยู่ในสวนนะครับก็ อาศัยให้ พี่ได้ดูให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนหน้าฝนนะครับทำให้ หญ้ารกไปหมดเลยครับ แต่ มันไม่ตายครับหญ้ารกก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งนะครับก็ทำให้ความชุ่มชื้นมันก็เกิดขึ้นกับต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วก็ เบาใจไปนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะฟังจากหลายๆท่านมานะครับก็บอกว่า อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับปีหนึ่งยังตายได้เลย นะครับแต่ก็ต้องดูแลต่อไปนะครับดูแลต่อไปให้ดีนะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็มาดู ลักษณะทรงพุ่มของเขาก็โอเคครับ น่าจะรอดอยู่ณช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ดู ได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปนะครับรอบๆต้น นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงสวนนะครับเดินทางมาเพิ่งมาถึงสวนก็ลองมาอัปเดตดูนะครับ สวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนที่กำแพงเพชรนะครับพอดีผม ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับก็เลย ต้องมีเวลาพักนะครับ วัน หยุดยาวๆนะครับถึงจะได้มีโอกาสมาดูจริงจังสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ ดูหลายต้นแล้วนะครับ ก็ มีไม่มีต้นไหนที่มัน ตายไปนะครับแต่ก็คือ รอดนะครับอ้าวมีต้นนี้นะครับ นี่ดีใจนิดนึงเลยตอนนี้ รากน่าจะเดินแน่นอนนะครับเพราะว่า สังเกตจาก ปลายยอดนะครับปลายกิ่งนะครับจะมี ใบแตกออกมานะครับเนี่ยแสดงว่ารากน่าจะเดินแล้วนะครับ ตรงนี้ส่วนสองต้นสามต้นที่ผ่านมา รู้สึกว่าไม่มีราก รากไม่ไม่เดินนะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมแก้ไขอีกทีนะครับ มีเวลา สองสาม วันนี้จะทำให้ โอเคเลยครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็น่าจะ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตตอนที่ทำให้มันเตียนกว่านี้อีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ